สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่อัชราจะมาสอนวิธีทำพิซซ่าเวียดนามแบบง่ายนะคะ เพื่อนๆมีแผ่น ปอเปี๊ยะนี้นะคะ ก็นำมาใส่กระทะเลยนะคะ แล้วก็ตีไข่ลงไปเลยนี่แบบง่ายที่สุดเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปในขณะที่เรา ใส่แผ่นปอเปี๊ยะลงไปในกระทะนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้แผ่นปอเปี๊ยะแบบขนาดไหนก็ได้นะคะ ตอนนี้พี่อัชราก็ใช้แผ่นปอเปี๊ยะแบบใหญ่นะคะ แบบใหญ่สุดเลยนะคะ ก็ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ละเลงไข่ให้ทั่วแผ่นนะคะ ก็ง่ายๆมากเลย อันนี้ทำแป๊บเดียวนะคะ แล้วก็ส่วน อะไรนะ ส่วนที่เราจะประกอบใส่ในพิซซ่านี่นะคะ ก็หาอะไรก็ได้นะคะเพื่อนๆที่มีในตู้เย็นเลยค่ะ ไม่ต้องไปสรรหาอะไรให้มันมากมายก่ายกองนะคะ ใส่เพียดก็มีนะคะ มีเห็ดแชมปิญองนะคะ เห็ดอะไรก็ได้นะคะเพื่อนๆ เห็ดอะไรก็ได้ ช่วงแรกก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยใส่ไฟแบบ สุด สุดอ่อนเลยนะคะ แล้วพี่อัดก็จะใส่นี่นะคะ ถั่วลันเต้าที่อยู่ในแช่แข็งนี่นะคะ คนไหนมีสดก็ใส่สดนะคะ มีอะไรใส่อันนั้นเลยค่ะ อันนี้เป็นแบบง่ายที่สุดเลยนะคะพี่อัดก็จะใส่กุ้งนะคะ กุ้งที่ ลวกสุกแล้วนะคะ ที่อยู่ในช่องแข็งนี่แหละค่ะ ก็ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่นะคะ ส่วนที่เป็นชีส นะคะ ก็ใส่ชีสลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะเพื่อนๆใส่ลงไปตามความพอใจที่เพื่อนๆอยากจะใส่เลยนะคะพี่เอ็ดก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะโรยเกลือค่ะ โรยเกลือนิดหน่อยนะคะ หลังจากนั้นก็พริกไทยค่ะ ง่ายมากเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีทำให้ส่วนพิซซ่านะอร่อยขึ้นก็คือพริกหวานนั่นเองนะคะ หรือว่าพริกหยวกหวานนะคะ ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เขียวแดงเหลืองชนิดไหนก็ได้นะคะ อันนี้พี่อัชราก็เหลืออยู่ในตู้เย็นก็นำมาใส่ นี่คือพิซซ่าแบบเร่งด่วนนะคะ และง่ายนะคะ ไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมากมายเลยนะคะ แล้วจากนั้นนะคะเพื่อนๆก็ใส่ผักสลัดนะคะ ผักสลัดชนิดไหนก็ได้นะคะ ใส่ลงไปเลย พี่อัดก็มีสลัดแบบ สลัดแก้วนะคะ ก็ใส่ลงไปเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ห่อเลยค่ะ เพราะว่าทุกอย่างนี้ไม่จำเป็นต้องสุกเยอะนะคะ ผักสลัดเราก็ไม่กินสุกนะคะ แล้วก็แชมปิญองก็คือเห็ดเนี่ยเราก็ กินดิบได้นะคะ พี่อัดก็จะห่อเลยนะคะ ห่อส่วนแป้งเข้ามาประกบกันนะคะ นี่นะคะก็ประกบกันเลยค่ะ ประกบให้แบบเป็นชิ้น ใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ตามความกว้างของแผ่นปอเปี๊ยะสดนะคะปอเปี๊ยะเวียดนามนะคะ แล้วก็ ย่างไปนะคะย่างไปจนกว่าฝั่งนู้นจะสุกเหลืองนะคะ พี่แอดก็จะใช้วิธีแบบประกบอย่างนี้ไปสักพักหนึ่งนะคะหรือเพื่อนๆจะใช้ฝาปิดก็ได้นะคะเดี๋ยวพี่แอดก็จะเอาฝามาปิดนะคะลงไปเลยค่ะนะคะปิดประกบให้แผ่นนี้เขาอยู่แน่นนะคะแล้วก็จะได้สุกด้วยนะคะ ใช้ไฟอ่อนปานกลางนะคะ พี่แอดก็เร่งไฟขึ้นนิดนึงนะคะ พิซซ่านี้ทำง่ายมากเลยเพื่อนๆนี่นะคะแผ่นปอเปี๊ยะแบบนี้นะคะของเวียดนามนะคะเราก็ซื้อมาไว้นะคะจะเป็นแผ่นเล็ก แผ่นใหญ่ได้หมดเลยนะคะตอนนี้พี่ก็ จะประกบไว้อย่างนี้นะคะคือให้อีกฝั่งหนึ่งสุกเลยนะคะไม่ต้องพลิกไปพลิกมานะคะ นี่นะคะกะว่าน่าจะสุกแล้วนะคะเดี๋ยวดูนะคะ สุกไหม เหลืองไหมเอ่ย น่าจะเหลืองแล้วล่ะค่ะโอเค เราอันนี้ทำให้ดูแบบความเร่งด่วนนะคะพี่แอดก็จะพลิกฝั่งนี้มานะคะเพื่อที่จะให้กลับง่ายขึ้นนะคะก็ประกบลงไปแบบนี้เลยค่ะเห็นไหมคะว่าง่ายมากเลยนะคะแล้วก็ทิ้งไว้ให้อีกฝั่งหนึ่งสุกเหลืองดีนะคะ ฝั่งนี้ก็เหลืองดีแล้วนะคะหน้าตาออกมาน่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ นี่ก็ น่าจะได้แล้วนะคะก็จัดใส่จานเลยค่ะเพื่อนๆปิดเตาเลยนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆจ๋าเสร็จแล้วนะคะพี่ก็จะใส่จานเลยค่ะอันนี้ก็เป็นสองท่านนะคะที่เราทำวันนี้นะคะเห็นไหมคะว่าง่ายมากเลยไม่ได้ยากเลยนะคะค่ะพิซซ่าเวียดนามนะคะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆก็ใส่ มายองเนสนะคะตามความพอใจเลยค่ะ นะคะ ราดเกชชับลงไปค่ะตามความชอบนะคะ แล้วก็ซอสศรีราชานะคะ ใครชอบเผ็ดก็ใส่ใครไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่นะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆพิซซ่าเวียดนามแบบเร่งด่วนหน้าตาน่าทานมากเลยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งให้พี่อัชราเป็นกำลังใจด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะบอนอภิตี เร็วนะคะ ก็จะปิดลงแบบนี้นะคะปิดให้ส่วนที่เป็นแผ่นปอเปี๊ยะเนี่ยเขาแน่นด้วยแล้วก็ปิด